อยู่ที่เมืองหงสาวดีก็ยังมีการแสดงชุดนี้ซึ่งเป็นการถ่ายทอดโดยองค์สมเด็จพระพี่นางสุพรรณกัลยาเรียกกันว่า รำโยเดีย และในการแสดงชุดนี้ที่ท่านผู้มีเกียรติได้รับชมอยู่นั้นเป็นการถ่ายทอดกระบวนท่ารำกระบวนท่างาวซึ่งเป็นพระปรีชาสามารถขององค์สมเด็จพระเอกาทศรสอิศวรบรมนาถบพิตรสมเด็จพระอนุชาธิราชเจ้า แห่งองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ตามประวัติศาสตร์นั้นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงประกาศกอบกู้เอกราชบ้านเมืองด้วยการประกาศ
การต่อสู้นะฮะตามตำรับของโบราณด้วยสายวิชากระบี่กระบองนะฮะก่อนที่จะทำการต่อสู้เราก็จะต้องมีการประดาบนะฮะหรือการประอาวุธเป็นการดูชั้นเชิง ดูสถานที่ดูจุดอ่อนจุดแข็งของคู่ต่อสู้นะฮะซึ่ง เราชมรมสองแควรณยุทธนะฮะนำมา ถ่ายทอดกันนะฮะจากที่หายไปแล้วเอาเริ่มแล้วนะครับผม น้องๆชมรมสองแควรณยุทธนะฮะฝึกกันที่บริเวณสวนชุมน่านนะฮะ ฝึกฟรีนะฮะถ้าใครสนใจ อยากจะศึกษาเล่าเรียนนะฮะ ไปได้นะฮะทุกวันนะฮะตั้งแต่หกโมงครึ่งถึงสามทุ่มนะฮะ นี่ครับดังก็เปรียบเหมือนอาวุธชนิดหนึ่งได้นะฮะซึ่ง ไม่ไม่ได้เป็นแค่เครื่องป้องกันเพียงอย่างเดียวนะครับ
เอาละเว้ยอ้วนล้มแล้วเจ้าค่ะ
บอกว่าสู้ไม่ถอยนะฮะถ้า ตัดคอตัดคอดึงฟันเฮ้ยเข้าตัวตัดเฮ้ยเฉียดฉิวกันไปนะฮะเอาเข้ามาตรง
ต่างฝ่ายต่างลุกต่างฝ่ายต่างลุก นี่ มันหลุดคอย่าดีกว่าไอ้อ้วน
เอ้ยเข้ามาตรงจุดศูนย์กลางกันดึงดึงดึงทีไปอีกแล
อ้าว นั่นเออ้ล้มไปแล้วโอ้
ว นะครับ
อ้วนลำบาก
คนนะครับไม่ใช่หมูชุบแป้งทอดนะฮะ เตะไปแล้วนะครับ
ดาบลงมือไปแล้วนะฮะเดี๋ยวมันไอ้ลูก
ทำงานไง มันกัน
ไอ้หนูเอาแรงๆไอ้หนูเอาแรงๆ
แสนจุดโต